ข้อสี่ กำหนดให้เส้นตรง L ผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลา y กำลังสองลบ สี่ x ลบ สี่ y เท่ากับ ยี่สิบแปด และผ่านจุดลบสาม สอง ถ้าเส้นตรง L ตัดเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้ว โดยตัดที่จุด P และจุด Q ถามว่าความยาวเส้นตรง พี คิว มีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีการทำข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าเส้นตรง L ผ่านจุดโฟกัสของพาราโบลาและจุดลบสาม สอง ก่อนอื่นเราจะต้องจัดรูปสมการพาราโบลา y กำลังสองลบ สี่ x ลบ สี่ y เท่ากับ ยี่สิบแปด เพื่อที่จะหาจุดโฟกัสของพาราโบลาให้ได้ เมื่อเราได้จุดโฟกัสของพาราโบลาแล้ว ก็จะนำไปหาสมการเส้นตรง L ซึ่งผ่านจุดโฟกัสและจุดลบสาม สองได้ เมื่อได้สมการเส้นตรง L แล้ว โจทย์บอกว่าเส้นตรง L ตัดกับเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง เราจะนำสมการเส้นตรง L ที่ได้มา ไปคิดกับสมการเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง เมื่อเราได้จุดตัดทั้งสองก็จะสามารถหาความยาวของ พี คิว ออกมาได้ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องจัดรูป สมการพาราโบลาออกมา โดยสมการพาราโบลาพื้นฐาน จะอยู่ในรูปของ x ลบ h ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ c y ลบ k หรือไม่ก็จะเป็น y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h โดยค่า c จะเป็นตัวกำหนด <coughs> โดยค่า c จะเป็นตัวกำหนดว่าถ้าค่า c มีค่าเป็นบวก ในสมการ <coughs> กราฟพาราโบลาจะเป็นกราฟหงาย หรือไม่ก็เป็นกราฟตะแคงขวา ถ้าค่า c ที่ได้เป็นค่าลบ กราฟที่ได้จะเป็นกราฟคว่ำหรือตะแคงซ้าย กราฟหงาย ก็อย่างเช่นกราฟหงายก็จะเป็นรูปนี้นะครับตะแคงขวา กราฟคว่ำและกราฟตะแคงซ้าย โดยกราฟวิธีการดูว่าจะเป็นกราฟคว่ำหงายหรือกราฟตะแคงซ้ายตะแคงขวานั้น ดูที่สมการพื้นฐาน ซึ่งหากเป็นสมการ x ลบ h ยกกำลังสอง กราฟจะอยู่ในรูปของกราฟหงาย หรือกราฟคว่ำ แต่หากเป็น y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h ถ้าเป็นสมการล่างจะเป็นกราฟตะแคงซ้ายกับขวา นี่ก็เป็นเบสิกพื้นฐานเรื่องสมการพาราโบลานะครับ ต่อไปเราจะมาจัดรูปสมการพาราโบลาที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดให้สมการพาราโบลาเป็น y กำลังสองลบ สี่ x ลบ สี่ y เท่ากับ ยี่สิบแปด ทางซ้ายจะเห็นว่าเป็น y กำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น <coughs> สมการ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายข้างลบ สี่ x ไปทางขวามือ จะเห็นว่าในสมการมาตรฐานทางซ้ายจะต้องเป็นสมการกำลังสอง ซึ่งจากโจทย์เราจะเห็นว่าไม่สามารถที่จะเป็นรูปกำลังสองได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ตัวเลขเข้าไปเพื่อให้ทั้งสองฝั่งเพื่อให้มันสามารถจัดรูปกำลังสองได้ ในข้อนี้ <coughs> ขอโทษครับ ในข้อนี้เราใส่บวกสี่เข้าไปทั้งสองข้าง ใส่บวกสี่เข้าไปทั้งสองข้าง จะเห็นว่าสมการ y กำลังสองลบ สี่ y บวกสี่นั้นสามารถจัดอยู่ในรูปกำลังสองได้ นั่นก็คือ y ลบสองกำลังสองนั่นเอง y กำลังสองเท่าลบ สี่ y บวกสี่ก็จะเปลี่ยนเป็นรูป y ลบสองยกกำลังสองนั่นเอง ในทางขวาก็จะกลายเป็น สามสิบสอง บวก สี่ x เมื่อเราดึง สี่ ออกมาก็จะได้กลายเป็น สี่ คูณกับ x บวกแปด เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้สมการพาราโบลาออกมาแล้ว ซึ่งเรานำไปเทียบกับสมการมาตรฐาน y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h จะทำให้เราทราบค่า k มีค่าเท่ากับ สอง ค่า c มีค่าเท่ากับ หนึ่ง และค่า h มีค่าเท่ากับ ลบแปด เมื่อเราได้ค่าทั้งสามค่าออกมาแล้ว นั่นก็คือค่า k เท่ากับสอง c เท่ากับหนึ่ง และ h เท่ากับลบแปด จุดยอดของพาราโบลา นั่นคือจุด h k ซึ่งในที่นี้คือจุดลบแปด สอง และเมื่อเราได้จุดยอดของพาราโบลาแล้ว นำมาวาดสมการพาราโบลา ซึ่งในข้อนี้เป็นสมการพาราโบลาในแนว <coughs> ตะแคงขวา เนื่องจากเป็นสมการ y ยกกำลังสอง และค่า c มีค่าบวก เนื่องจากข้อนี้เป็นสมการด้านล่าง ซึ่งเป็นสมการ ที่ทำให้เกิดการตะแคงซ้ายตะแคงขวา และค่า c ที่เราได้มีค่าเป็นหนึ่ง ซึ่งเป็นค่าบวก ทำให้ข้อนี้มีสมการอยู่ในรูป ตะแคงขวานั่นเอง พอเราได้ว่าสมการพาราโบลาอยู่ในรูปตะแคงขวา และมีจุดยอดเท่ากับลบแปดกับสองแล้ว จากทฤษฎีของเรื่องพาราโบลา ค่า c จะอยู่ห่างจากจุดโฟกัส จะอยู่ห่างจากจุดยอด <coughs> ค่า c คือ ค่าระหว่างจุดยอดและจุดโฟกัส เพราะฉะนั้นค่า c ที่เราได้มีค่าเท่ากับหนึ่ง ค่า c ที่เราได้มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุดโฟกัสที่เราได้ มีค่าเป็น ลบเจ็ด สอง เนื่องจาก จากกราฟจะเห็นว่าจุดเลื่อนมาทางขวา ซึ่งมีค่าเป็นบวกมากขึ้น ลบแปด บวกกับหนึ่ง จึงกลายเป็นลบเจ็ด ส่วนค่า y ไม่เปลี่ยนแปลงจึงเป็นสองเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุด โฟกัสมีค่าเท่ากับจุด ลบเจ็ด สอง เมื่อเราได้จุดโฟกัสออกมาว่าเป็นจุดลบเจ็ด สองแล้ว หาสมการเส้นตรง ต่อไปไปหาสมการเส้นตรง ซึ่งโจทย์กำหนดว่าเส้นตรง L ผ่านจุดโฟกัสและจุด <coughs> ผ่านจุดโฟกัส และจุดลบสาม สอง ซึ่งจุดโฟกัส คือจุดลบเจ็ด กับสอง และ จุดอีกจุดหนึ่งที่เส้นตรง L ผ่านคือจุดลบสาม สอง นำหาค่าความชันเท่ากับเดลต้า y by เดลต้า x สูตรความชันนะครับ m เท่ากับ เดลต้า y หารด้วยเดลต้า x แทนค่า ในจุดสองจุดนี้ก็จะได้ว่าค่า m มีค่าเท่ากับเดลต้า y คือสองลบสองหารด้วยลบเจ็ดลบด้วยลบสาม จะได้ว่าค่า m มีค่าเท่ากับศูนย์ ซึ่งเมื่อเรานำไปแทนในสมการทั่วไป y เท่ากับ mx บวก c โดย ค่า m มีค่าเท่ากับศูนย์ จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ c นั่นเอง สมการอยู่ในรูปของ y เท่ากับ c โดยที่ค่า c หาได้จากค่า y เท่ากับ c นั้น <coughs> ค่า c หาได้จากการนำจุดใดจุดหนึ่งเข้าไปแทนในสมการมาตรฐาน ของเรา นำจุดลบสาม สองเข้าไปแทนในสมการ y เท่ากับ c ก็จะได้ว่าค่า สอง เท่ากับค่า y มีค่าเท่ากับสองเพราะฉะนั้นสองเท่ากับ c จะเห็นว่า c ที่เราได้ มีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นจะได้สมการเส้นตรงเป็น y เท่ากับสอง หรืออาจหาได้จากการวาดกราฟ ซึ่งกราฟ จุดโฟกัสเป็นจุดลบเจ็ด กับสอง และจุดอีกจุดหนึ่งที่โจทย์กำหนดเป็นจุดลบสามกับสอง หากมองในกราฟจะเห็นว่ากราฟเป็นกราฟเส้นตรงซึ่งขนานกับแกน y โดยมีค่า y เท่ากับสอง จะกลายเป็นเส้นนี้ซึ่งมีสมการเป็น y เท่ากับสอง เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราได้สมการเส้นตรง L มีค่าเท่ากับ y เท่ากับสองแล้ว ต่อไปโจทย์กำหนดให้เส้นตรง L ตัดกับเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง เส้นตรง y เท่ากับสอง ตัดกับเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง โดยตัดให้จุดสองจุดคือจุด P จุด Q เพราะฉะนั้นนำ y เท่ากับสองไปแทนในสมการ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ก็จะได้กลายเป็นสอง เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง จะได้ว่า x กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง x จึงเป็น หนึ่งกับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดสองจุดที่เราได้ นั้นคือจุดที่มีค่า x เท่ากับหนึ่งและลบหนึ่ง เมื่อนำกลับไปแทนในสมการจะพบว่าค่า y มีค่าเท่ากับ สอง เสมอ เพราะฉะนั้นจุด P ที่เราได้ และจุด Q ที่เราได้ คือจุด หนึ่ง สอง และจุด ลบหนึ่งกับสอง ซึ่งโจทย์ถามความยาวของ พี คิว เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอยู่ห่างกันทั้งสิ้น สอง หน่วย จะได้ความยาวของ พี คิว มีค่าเท่ากับ สอง หน่วยนะครับ ข้อนี้โจทย์ให้เส้นตรง L ผ่านจุดโฟกัส ของพาราโบลาและจุดลบสาม สอง โดยเราจะต้องจัดรูปของสมการพาราโบลา เพื่อหาจุดโฟกัสออกมา โดยเราจะต้องรู้ทฤษฎีพื้นฐานเกี่ยวกับพาราโบลา เมื่อได้จุดโฟกัส เราก็จะสามารถหาสมการเส้นตรง L ที่ผ่านจุดโฟกัสและจุดลบสาม สอง ได้ เมื่อได้สมการเส้นตรง L แล้ว ก็นำไปแก้กับสมการเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง จะได้จุด P และจุด Q และสามารถหาความยาว พี คิว ออกมาได้ ครับผม สมการพาราโบลา สมการพาราโบลาพื้นฐานมีสองแบบ คือ x ลบ h กำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ y ลบ k ซึ่งจะทำให้เกิดการกราฟในรูปหงายกับคว่ำ และ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h จะทำให้เกิดกราฟในรูปตะแคงซ้ายและตะแคงขวา โดยค่า c ที่ได้หากเป็นค่าบวก จะเป็นกราฟหงาย และตะแคงขวา หากค่า c เป็นค่าลบ จะเป็นกราฟคว่ำและตะแคงซ้าย ครับผมข้อนี้เริ่มมาเราจะต้องนำ ไปจัดรูปของสมการพาราโบลา จัดรูปของสมการพาราโบลาเพื่อหาค่า k กับค่า c ออกมา จัดรูปของสมการพาราโบลา เราจะได้ค่า k ค่า c และค่า h ออกมาแล้ว เมื่อเราได้ค่า k ค่า c ค่า h ออกมา ก็จะสามารถนำไปหา จุดโฟกัสได้ โดยการวาดรูปพาราโบลาที่เกิดขึ้น และเนื่องจากค่า c มีค่าเท่ากับหนึ่ง ทำให้เรารู้ว่า จุดยอดห่างมาทางขวา เนื่องจากกราฟเป็นกราฟตะแคงขวา จุดโฟกัสจึงมีค่าเท่ากับลบเจ็ดสอง เมื่อเราได้จุดโฟกัสเป็นจุดลบเจ็ดสองแล้ว เมื่อเราได้จุดโฟกัสเป็นจุดลบเจ็ดสองแล้วนำไป วาดสมการเส้นตรง L โดยเส้นตรง L ผ่านจุดลบสามสองและลบเจ็ดสอง จะเห็นว่าค่า m ซึ่งเป็นความชันมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่าสมการเส้นตรงจะต้องเป็นสมการ y เท่ากับ c เท่านั้น สมการเส้นตรงจึงเป็นสมการ y เท่ากับ c เท่านั้น เมื่อแทนค่า x y จากจุดใดจุดหนึ่งที่สมการเส้นตรงลากผ่าน นำจุดล่างไปแทนในสมการ y เท่ากับ c เพื่อหาค่า c ค่า x ไม่จำเป็นต้องแทนเนื่องจากในสมการไม่มีค่า x ค่า y เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นจะเป็นสองเท่ากับ c เพราะฉะนั้นจะได้ว่าค่า c จะต้องมีค่าเท่ากับสอง ได้สมการเส้นตรงออกมาเป็น y เท่ากับสอง เมื่อได้ y เท่ากับสอง ซึ่งวิธีอีกวิธีหนึ่งในการหาคือการวาดรูป ของสมการเส้นตรงนี้จะเห็นว่าเป็นสมการเส้นตรง y เท่ากับสองพอดี เมื่อได้สมการเส้นตรง y เท่ากับสองออกมาแล้วนั้น นำไปแก้สมการกับสมการเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งที่เส้นตรง ly เท่ากับสองลากผ่าน จะได้ค่า x ออกมา โดยการนำ y เท่ากับสองไปแทนในสมการ y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งได้เป็นสองเท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง x ก็เป็นหนึ่งและลบหนึ่งก็จะได้จุด p และจุด q ออกมาตามลำดับ นำกลับไปแทนในสมการก็จะพบว่า y จะต้องมีค่าเท่ากับสองเสมอ ก็จะได้เป็นจุดหนึ่ง สองและจุดลบหนึ่งกับสอง เพราะฉะนั้นจะได้ความยาวของเส้นตรง พี คิว ออกมาเท่ากับสองหน่วย